บังเอิญน้องโค้งข้าวไว้ในนู่กับนู่กับนู่ น้องเขาโค้งข้าวไว้ในนู่เห็นไหม
น้องไปเอาคนเล่นคนนอนอามี
ของเล่นน้องข้าวไปอยู่ใต้นู่
ห้า
อืมข้าวไปโอ้ยนู่กับ แม่ได้อยู่
เฮ้
อืม แม่เลยเข้าไปเล่นครับ จ้ามันก็เอ้ยไม่ยินเลยนะ เข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะมุมิ
เยอะคนเล่นหลาวเนาะ
นี่ที่เข้าไปอยู่ จอมเอิร์ดเลยครับนี่เอิร์ดนัดกลางคืนจะหยิก เล่นคบค้าครับ เล่เล่เล่
เอ๊ะ ว่าหลาวเนาะ
จอมดื้อจอมซนเลย เล่ที่เข้าไปนอนเราไว้วิทย์นะ มุมิ
ออกมา
เล่เยอะครับ
ออกมา
ต้องเกียร์กลมเลย ไม่ยอมออกครับเมื่อก็คนที่โดดตึกเลยต้องไปกลมแหละ ออกมาเร็วมุมิ มา
มาเร็ว
มาเร็ว
มาเร็วเดี๋ยวจะเอาคนเล่นให้
เออเดี๋ยวเจ้าของเล่นนะไงออกมาเร็ว
เอามาเร็วเดี๋ยวจะเอาคนเล่นให้
มาเร็วเดี๋ยวเจ้าของเล่นนายมุมิ
เอามาเร็วเดี๋ยวจะเอาคนเล่นให้
อืม ของเล่นไปโยกโอ้ปากของเล่นก็ไม่รู้แล้วคลานไม่จะได้นี่แค่ที่ไปโยกปือได้นานเลย ส่วนอันดับหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะเอาคนเล่นให้ เอามาเร็ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอามาเร็วเดี๋ยวจะเอาคนเล่นให้
ส่วนอันดับหนึ่งเลยครับอืม
ขึ้นไปเอาแล้วลูก
จอมดื้อจอมซนอันดับหนึ่งเลย
เดี๋ยวจะไปเอาคนเล่นให้ มันอยู่ไหนไหน ออดออดออดเดี๋ยวจะเอาคนเล่นให้ ออด
อืม
หลอมเลย เดี๋ยวได้แล้ว
จอมดื้อเลยครับ
อืม อะฮะ อะไร เดี๋ยวตอนไฟ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ
กดติดตามไม่นอนไม่ด้วยนะ นี่มาเลย ได้เลยครับ นี่อะไร เห็นแล้ว